ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ อืม วันนี้เราจะมาติดตั้ง โปรแกรมที่มีชื่อว่า Hamachi นะครับ ที่การเริ่มต้นนะครับ เข้าอะไรก็ได้ครับ จะเข้า Google จะเข้าอะไรก็เชิญนะครับ ก็ ผมเซฟลิงก์ไว้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ไว้ ไว้ข้างใต้อะ ไม่เซฟหรอกมันเป็น history เป็นประวัติการเข้าชมโอ โอ้ เออ มาสักที นี่ครับ ลิงก์อยู่นี่ครับไฟล์ฮิปโปนะฮะ ไฟล์ฮิปโป นะครับ ดาวน์โหลด Hamachi อืม เป็นเกมที่ไว้ เออ ไม่ใช่ เป็น ไม่ใช่เกม มันเป็นโปรแกรมที่ไว้แชร์เกม ให้เล่นกับผู้อื่นนะครับ เราก็จะโหลดกันเลย แต่ผมโหลดแล้ว ก็กดโหลด last version นี่นะครับ last version โหลดเสร็จมันจะอยู่ที่ ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ของผมเป็นไฟล์ ไอ ดี เอ็ม ไม่ใช่ เป็นโปรแกรม ไอ ดี เอ็ม นะครับ มันจะโหลดมาเก็บไว้ที่นี่ นะครับ โอเค โอเค หลังจากนั้นเราก็เลือกภาษาของท่านนะครับ ภาษาอะไรก็ได้ครับ จะภาษาจีน ภาษาอาหรับิกอะไร ภาษาอะไร เลือก เลือกไปได้ครับ โอ้ อังกฤษง่ายสุดนะครับ ก็กด next ไปรัวเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านนะครับ เลือกคิดจะอ่านอะไรนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นไดดีนะครับ เพราะว่า มันประหยัดพื้นที่ครับ อืม ก็ลองมาติดตั้งไปขอกอตรงนี้นะครับ สปีดสี่เท่านะครับ อืม เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือให้เริ่มต้นโปรแกรมอัตโนมัติเลย แต่ผมไม่เริ่มนะ เดี๋ยวเริ่มมันไปเถอะ โอเคนะครับ มันก็จะ ขึ้นมานะ starting Hamachi นะครับ เข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ และ network ของเราไปดูที่เน็ตเน็ตนะครับ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่กดปุ่ม on นะครับ เขาให้เลือก name อันนี้เปลี่ยนได้นะครับ ผมเอา name นี้นะ อืม on ชื่อนี้นะ ก็กดไว้ connect นี่ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ ก็ copy อันนี้ไปให้แจกให้เพื่อนได้เลยนะครับ กดออนไลน์ก็กดตรงเนี้ย เนี่ย ก็ copy นี้ ไอ พี วี สี่ ผมให้เพื่อนไปใส่เล่นได้เลย คุณก็เปิดเซิร์ฟแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ต้องสร้างห้องก่อนนะครับ ปลดรอสักครู่นะครับ เมื่อกี้ไม่น่าสนเลย ไปปิดทำไมก็ไม่เลย นี่ไงเราก็ create a new network นะครับ network ไอ ดี ชื่อห้องนะครับ ชื่อห้อง เอา Minecraft ก็ได้นะครับ password หนึ่งสองสามสี่ก็ได้ หนึ่งสองสามสี่นะครับ แบบเนี้ย create หืม อ๋อ มันมีอยู่แล้ว Minecraft S U P E R S P A U L Z A นะครับ ไม่น่าจะมีใครเหมือน เนี่ย ก็เป็น ไอ ดี แบบนี้นะ เล่นได้ ก็ได้ห้าคนนะ เวลาการจอยนะ บอกเลยนะครับ โปรแกรมนี้ถ้าเกิดจะให้เพื่อนเล่น คุณเพื่อนของคุณต้องมี Hamachi นะครับ งั้นเล่นไม่ได้นะครับ สร้างกี่ห้องก็ได้ จะสร้างกี่ห้องก็ได้แล้วแต่ก็เนี่ยไปที่เมนู Network เนี่ยก็ Create สร้างก็เหมือนกัน สร้างเขียนชื่อ อันนี้ก็คือจอยของคนอื่น ก็หา Network อย่างเช่น Network Minecraft Password ก็ไม่รู้เหมือนกัน Password อ่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ เกิดไม่รู้รหัสมันก็จะไม่ใช่นะครับ ก็แค่นี้นะครับ จบแล้วกับวิธีการใช้ Hamachi และวิธีการติดตั้ง วิธีการลง วิธีการสร้างห้อง และวิธีอะไรต่างๆ จบนะครับ วิธีจอย เออ คุณก็เปิดเซิร์ฟเวอร์เลยครับเนี่ย ไปคุณก็โหลด Bukkit หรือว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ เอ้ยสำหรับ เอ้ย ไม่ใช่ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ